สวัสดีทุกคนวันนี้จะผัดหมูสามชั้นพริกแกงเขียวหวานค่ะ ใส่น้ำมันลงไป2 ช้อน เสร็จแล้วก็เอาหมูสามชั้นที่หั่นไว้ใส่ลงไป ผัดจนกระทั่งหมูมีสีเหลืองอ่อน จนกระทั่งหมูมีสีเหลืองแล้วน้ำมันจากตัวหมูออกมาให้เยอะๆ ที่เราจะใช้ก็มี น้ำพริกแกงเขียวหวานของแม่พลอยครึ่งช้อน กระเทียมสับ หัวหอมใหญ่หั่นซอยครึ่งหัว แล้วก็พริกหวาน3พริกหวานแบบยาวๆพริกหนุ่ม 3-4 ฝักแล้วก็พริกแดง1 ฝักค่ะ พอน้ำมันออกจากตัวหมู หมูมีสีสวยแล้ว ก็ใส่กระเทียมสับลงไป เสร็จแล้วก็พริกแกงเขียวหวาน ผัดให้หอม หอมขาวหั่น แล้วก็ใส่พริกลงไป อันนี้ใช้พริกหนุ่มไม่ใช้เมล็ดใน หล่นช่อง ปิดฝา4 นาที ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม2 ช้อน ตักมา น้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อน เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ หมูสามชั้นผัดพริกหวานของเราก็เสร็จแล้วค่ะ